สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ สรุปรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ เจ็ด พฤษภานะครับ สองห้าหกสาม วันนี้ผมมีมา สองข่าวครับ ข่าวแรกก็คือเป็นข่าวของเออร์วิงเลอซาโน่ครับ ปีกทีมชาติเม็กซิกันของนาโปลีนะครับ ก็ล่าสุดกลับมาเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งแมนยูเนี่ยต้องการหาแนวรุก รายใหม่มาด้วยครับ ตามรายงานจากคอริเอเล่เดเลสปอร์ตนะครับ สื่ออิตาลีระบุว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยไม่มีความสุขกับการค้าแข้งให้กับนาโปลีในศึกกันโชเซเรียเลยครับพอไม่ค่อยได้รับโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริง จึงพร้อมตัดสินใจย้ายทีมได้เหมือนกันนะครับ ล่าสุดฤดูกาลนี้นาโปลีได้ลงทุนซื้อโลซาโน่มาจาก พี เอส วี ไฮโอเฟนนะครับ ในราคา สี่สิบ ล้านยูโรครับ แต่ตอนนี้กุนซือกัตตูโซ่เนี่ยไม่ค่อยใช้งานเสียเท่าไหร่นะครับ และมองว่าไม่ค่อยเหมาะสมกับรูปแบบการเล่น จึงมีข่าวว่า อันเชลอตติเนี่ย กุนซือของเอเวอร์ตันเนี่ยอยากได้มาร่วมทีมนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแมนยูเนี่ยเคยสนใจฝีเท้าของโลซาโน่มาตั้งแต่ตอนรับใช้บ้านเกิดในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด นะครับ จากเกมที่เขาแจ้งเกิดยิงประตูชัยพาจังโก้เนี่ยเฉือนแชมป์เก่าเยอรมัน หนึ่งศูนย์ เขาจึงมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของแฟนบอลทั่วไปนะครับ คือผมบอกเลยครับว่าเออร์วิงโลซาโน่เนี่ย เป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบคนหนึ่งเลยครับ ถ้าเขามาอยู่แมนยูเนี่ย ผมว่าเขามายืนปีกขวา ผมว่าดีกว่าเจมแน่เลยครับ ผมว่าแฟนๆแมนยูคงคิดเหมือนผมครับ เออร์วิงโลซาโน่เนี่ย น่าซื้อมากสุดเลยครับ ตั้งแต่ช่วงฟุตบอลโลกแล้วแต่แมนยูก็ไม่เซ็นเข้ามาจนนาโปลีเอาไป ถ้าโลซาโน่ย้ายมาผมว่าเป็นโอกาสที่ดีครับในแนวรุกของแมนยูครับ มาที่ข่าวที่สองนะครับ เป็นข่าวของ อ่าอิกาโลนะครับ ล่าสุดอิกาโลได้เปิดใจออกมาแล้วนะครับ ว่าจะอยู่เล่นให้แมนยูแบบถาวร แม้จะได้รับเงินน้อยลงนะครับ ล่าสุดนะครับอ่าโอเดียนอิกาโลเนี่ยกองกองหน้าทีมชาติไนจีเรีย ได้ประกาศแล้วครับ แบบชัดเจนเลยว่าเขาเลือกที่จะค้าแข้งให้กับแมนยูแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แทนที่จะกลับไปเล่นให้กับเซี่ยงไฮ้เซินหัวต้นสังกัดเดิม ดาวยิงวัย สามสิบ ปีเนี่ยย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงด้วยสัญญายืมตัวนะครับ ในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ และเจ้าตัวก็ระเบิดฟอร์มเล่นอันยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยการยิงไปแล้ว สี่ ลูกกับ หนึ่ง แอสซิสต์จากการลงเล่น แปด นัดในทุกรายการนะครับ ฟอร์มการเล่นดังกล่าวทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าโซชาเนี่ยผู้จัดการทีมแมนยูเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอในราคา สิบห้า ล้านปอนด์หลังจบฤดูกาลนี้นะครับ อย่างไรก็ตามมีข่าวแว่วออกมานะครับว่าต้นสังกัดเดิมในลีกจีนเนี่ยหวังจะต่อสัญญาฉบับใหม่ดึงนักเตะกลับทีมนะครับ โดย ยื่นค่าเหนื่อยให้ถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ โอ้โห ก็เยอะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามล่าสุด เดลี่เมล เนี่ยสื่อดังของอังกฤษเนี่ยระบุว่าอิกาโลได้ออกมายืนยันแล้วว่าต้องการย้ายมาอยู่กับแมนยูแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แม้ว่าเขาจะได้รับค่าเหนื่อยน้อยลงก็ตามครับ โอเคครับ วันนี้สรุปรายงานข่าวแมนยูวันที่เจ็ดอ่ะ มีเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ หมูทอดไก่ทอดเฮียโรดครับ ขายอยู่ปากทางหน้าวัดสุทธิครับ ร้านนี้อร่อยมากครับ ก็ ช่วยยกนิ้วของ ผู้ฟังทุกท่านครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อครับ ผมจะมีข่าวสารดีๆของแมนยู มาให้ทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ